ส่วนนี้เป็นสลัดรวมนะคะ อันนี้เจี๊ยบก็จะปลูกรวมๆกันเลย สลัดทุกอย่างเลยนะคะ เพิ่งลงเสร็จเมื่อวานนี้ ก็ต้นพันธุ์ของเราก็ไม่ได้ฟิกนะคะ พันธุ์อะไรก็ใส่ไปเลย แล้วก็สลับสายพันธุ์กันไป ไม่ได้ฟิกว่า โอ้ จะต้องพันธุ์นั้นอยู่ตรงนั้น พันธุ์นี้อยู่ตรงนี้นะคะ ปลูกเสร็จก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสลัดจะใช้เวลาในการโตกี่วันถึงจะทำการเก็บไปรับประทานได้นะคะ แต่ว่าในระหว่างที่เราปลูกไป มันก็จะมีตัวรบกวนเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะคะ เพราะว่าที่นี่เราไม่ใช้เคมี ไม่ใช้เคมีทุกชนิดเลย มันก็จะมีตัวรบกวนอยู่ เราก็ต้องหาตัวแก้ปัญหาเขาจัดการกับเขานะคะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจี๊ยบจะซูมให้ดูนะคะ นี่คือหอยจ้ะ หอยพวกนี้จะเข้ามาทำลายต้นพืชของเรานะคะ ก็จะ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆ มันจะไม่เห็นเขาเลยเนาะ แต่เชื่อไหมคะ นี่ค่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะ เราจะเห็นเขาแบบไต่มาแบบเยอะมากเลยจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าไม่เก็บออกนะคะ บอกได้เลยว่า น้องทำลายแบบว่า <laughs> ทำลายแบบสุดๆเลย เมื่อก่อนนี้นะคะ เจี๊ยบเคยไม่เช็คไอ้ต้นหอม ปรากฏว่าน้องเข้ากัดทำลายต้นหอมของเราจนแบบว่า พังเลยค่ะ พัง คือกัดต้นล้ม กัดต้นล้ม แล้วก็ แต่ไม่กินให้หมดทั้งต้นนะ แค่กัดกินให้ต้นล้มเฉยๆนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ ก็จะเยอะมากอยู่เหมือนกันนะคะ ใครพอทราบวิธีจัดการกับหอยชนิดนี้โดยที่ไม่ใช้สารเคมีบ้างไหมเนาะ ถ้าใครพอจะรู้ รบกวนบอกเจี๊ยบหน่อยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยเนี่ย ดูสิคะ โอ้โห เยอะมากเลย หอยตัวเนี้ย เขาอยู่กับความชื้นอะเนาะ อยู่กับความชื้น พอมีความชื้นเยอะๆ เขาก็จะมาค่ะ